สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเค้กมาร์เบิลน้ำมันมะกอกนะครับ เค้กสูตรนี้เป็นสูตรของเชฟเมดริกนะฮะ เชฟเมดริกเนี่ยเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงในด้านการเขียนตำราทำอาหารในสหรัฐอเมริกานะฮะ สำหรับเค้กอันนี้เนี่ยจะเป็นเค้กที่มีส่วนประกอบหลักก็คือโกโก้แล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับ เป็นเค้กที่ค่อนข้างจะมีเนื้อแน่นสักหน่อยหนึ่งนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเค้กเนื้อแน่นๆนะฮะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเค้กเนื้อ นุ่มเบานะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า โกโก้เนี่ยเราจะใช้โกโก้อะไรนะสำหรับในตำรานี้เนี่ยเชฟเขาแนะนำให้ใช้โกโก้ที่เป็นชนิด natural cocoa นะครับโกโก้โดยทั่วไปเนี่ยจะแบ่งเป็น สอง แบบก็คือโกโก้ Dutch process กับโกโก้ natural cocoa หรือว่าโกโก้ธรรมชาตินะครับ Dutch process คือโกโก้ที่ มีการเติมด่างเข้าไป หรือว่ามีการ treat ด้วย alkaline นะฮะเพราะว่าโกโก้โดยธรรมชาติเนี่ยสีมันจะ สีมันจะค่อนข้างออกไปทางแดงนะแล้วก็จะมีความเป็นกรดเล็กน้อยนะครับ เมื่อมา treat ด้วย alkaline แล้วเนี่ย สีของโกโก้นั้นก็จะเข้มขึ้นนะครับ สำหรับ โกโก้สีธรรมชาติหรือ natural cocoa เนี่ยในบ้านเราเนี่ย อาจจะพบได้แค่ยี่ห้อเดียวตามศูนย์การค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือยี่ห้อ Hershey นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นใน แวดวงทำอาหารเนี่ยก็อาจจะมีอีกสัก หนึ่งถึงสอง ยี่ห้ออื่นนะครับที่เราอาจจะหาได้นะฮะ ส่วน ยี่ห้ออื่นๆในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น Dutch process เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Droste ตานางพยาบาล หรือว่า Van Houten นะครับ หรือว่าแม้แต่ Tulip นะครับ Valrhona ของอเมริกานี่ก็เป็น Dutch process เหมือนกัน ทีนี้จากที่ผมลองสูตรมานะฮะ ไม่ว่าเราจะใช้ Dutch process หรือว่าเป็น natural cocoa ก็ก็ได้ผลไม่ไม่ต่างกันมากนักนะครับส่วนประกอบถัดไปครับก็คือน้ำมันมะกอกนะฮะ น้ำมันมะกอกเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรด เกรดที่เราจะใช้เนี่ยเป็นเกรด extra virgin น้ำมันมะกอก extra virgin เนี่ย จะมีสีออกไปทางเขียวๆนะครับ วิธีการที่จะได้มานี่ก็คือเขาเอา มะกอกเนี่ยมาบด ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยเขาก็จะบดด้วยโม่หินนะฮะ เอามาบดทั้งทั้งลูกทั้งเม็ดทั้งเนื้อ แล้วก็ไปทับน้ำให้น้ำมันออกมานะครับ ทีนี้น้ำมันก็จะออกมากับกับน้ำใช่ไหมฮะ น้ำจากเนื้อเนื้อมะกอก ทีนี้เขาก็เอาไป ตั้งทิ้งไว้ให้น้ำเนี่ย แยกตัวกับน้ำมัน แล้วถึงก็จะเอาน้ำมันมาใช้นะฮะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีวิธีการที่ทันสมัยมากขึ้นนะฮะ อาจจะเอาไปปั่นที่เรียกว่า centrifuge อะไรพวกนี้นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะเอ่อ extra virgin เนี่ยจะไม่ผ่านกระบวนการที่ผ่านความร้อนหรือว่าสารเคมีนะฮะ ก็จะเทียบเคียงคล้ายๆกับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเรานะครับ ส่วนอีกเกรดหนึ่งก็จะเป็นเกรด Refine หรือว่าเป็นลักษณะของการกลั่นนะฮะ Refine Olive Oil เนี่ยจะกลั่นด้วยสารเคมีหรือกลั่นด้วยความร้อนนะครับ อีกอันก็คือ Pure Olive Oil Pure Olive Oil เนี่ยจะเป็นการเอา Refine กับ Extra Virgin หรือว่า Virgin มาผสมกันนะ ตัวน้ำมันมะกอกกลั่นนะครับ หรือว่า Refine Olive Oil เนี่ยจะมีกลิ่นรสที่ drop ที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีสีออกไปทางเหลือง ในขณะที่ Extra Virgin Oil เนี่ยจะมีกลิ่นรสที่เต็มที่ของกลิ่นน้ำมันมะกอกเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่ว่าก็เป็นน้ำมันที่มีประโยชน์มากนะฮะ มีการวิจัยพบว่ามีส่วนช่วยในการลดมะเร็งในลำไส้นะฮะ แล้วก็แน่นอนลดคอเลสเตอรอลนะฮะ แต่ไม่ช่วยให้ผอมนะฮะ ตัวนี้เพราะยังไงมันก็คือไขมันเนาะ นอกจากนี้นะฮะ Extra Virgin Olive Oil เนี่ยช่วยลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเชื่อกันว่าลดคอเลสเตอรอลแล้วก็มีสารบางอย่างนะฮะที่ช่วยในเรื่องการป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากเอาโกโก้กับน้ำตาลเนี่ยนะฮะใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำลงไปทีเดียวหมดเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนพอให้น้ำตาลละลายเข้ากันนะครับ นะอ่าครับเนี่ยก็มันก็เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็พักไว้ครับ ทีนี้เราก็จะมาตีส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปในโถตีครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ทีเดียวหมดเลยนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ วานิลาครับ อ่าแล้วเราก็แล้วเราก็จะตีนะครับ สีอ่อนลงนะครับ แล้วก็มันฟูขึ้น แล้วก็ฟองอากาศเริ่มเนียนนะครับ นะครับ นะสีก็จะอ่อนลงแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เราก็จะแบ่งใส่แป้ง เราจะแบ่งแป้ง เราจะแบ่งใส่แป้งสามครั้งนะครับ แล้วก็ใส่นมสองครั้ง แล้วเราจะใส่เป็นแป้งนมแป้งนมแป้งนะครับ ใช้ความเร็วต่ำสุดในการผสมนะครับ หรือว่าเราก็ผสมกับไม้พายก็ได้นะครับ แล้วเราก็ออกมาผสมมือนิดนึงนะครับ มาผสมกวนกับมือเล็กน้อยนะครับ นะ ให้เม็ดแป้ง มันหมด ได้แล้วครับ เราก็จะแบ่งมาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับ มาผสมกับช็อกโกแลตครับ นะครับ เราก็แบ่งมา สองร้อยห้าสิบ ซีซีครับ มาผสมกับช็อกโกแลตนะครับ อ่ะ นี่ก็เข้ากันดีแล้วครับ เราก็เทใส่พิมพ์นะครับ เราจะทำลายมาเบิลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเทสลับชั้นครับ บังเอิญว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่มันเคลือบสารกันติดนะ มันก็เลยไม่ต้อง นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อทาพิมพ์หรือว่ากุกระดาษ เสร็จแล้วเราจะเอาเข้าอบไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วแต่ขนาดของพิมพ์นะฮะ เสร็จแล้วครับ